เรามาทำการหมุนกันเลยนะผมสำหรับทีมคนแรกว่าจะเป็นใครกัน ก็มาลุ้นกันหน่อยเป็นใครกันนะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมอ่ะซึ่งวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าต่างของ ไอ ดี ป้ายม่วงอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ก็เป็นซีรีส์สุ่มซองเกียร์คนดูนะผมหรือว่าอยากซองก็ต้องสุ่มนั่นเองเป็นน่าจะเป็นซีรีส์หรือว่า part ที่ เจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็เดินทางมาค่อนข้างที่ยาวนานเหมือนกันสำหรับการส่องทีมส่องเกียร์คนดูนะผมอ่ะสำหรับวันนี้จะมีทีมใครบ้างอ่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมอ่ะผมขอฝากไว้หน่อยละกันเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกมนะผม Happy Shop อ่ะเว็บนี้นะผมอ่ะเพิ่งมีแบบก็มีโปรโมชั่นใหม่นะผมอ่ะเป็นทางด้านของเหมืองทองเหมืองเพชรแล้วก็เหมืองพลอยซึ่งเป็นระบบใหม่ที่แอดมินเขาเพิ่งได้ทำการเพิ่มเข้ามานะผมอ่ะสำหรับใครที่สนใจรหัสป้ายเหลืองเลเวลน้อยๆหรือว่าไก่หยัวไก่กาชาอะไรก็อย่าลืมไปซื้อกันได้นะผมที่เว็บ Happy Shop ได้เลยนะผมอ่ะส่วนใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการหมุนทีมกันเลยนะผมก็มาอยู่ที่หน้าต่างกงล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับ อี พี นี้ก็มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบ ท่านนะผมอ่ะแต่ละท่านคือแบบทีมตึงๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้แบบออกคลิปคนแรกนะผมมาเดี๋ยวเรามาทำการหมุนกันเลยนะผมสำหรับทีมคนแรกว่าจะเป็นใครกัน ก็มาลุ้นกันหน่อยเป็นใครกันนะ อ่ะเป็นทางด้านของ อ่ะคุณหนึ่ง อี เอ นะผมอ่ะเลเวล ยู หกสิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณหนึ่ง อี เอ กันเลยนะผม
Two thousand years later.
ก็มาอยู่กันที่หน้าต่างของ ไอ ดี คุณหนึ่ง อี เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมคุณหนึ่ง อี เอ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเคยออกคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะผมอ่ะก็ตอนนี้น่าจะมีอะไรเข้ามาในทีมเพิ่มเติมอีกไหมอ่ะหลักๆคือเดี๋ยวไปดูที่ทีมป้องกันเลยละกันสำหรับทีมป้องกันโอ้โหเกียร์คริสต์มาสกับเกียร์แบบนี้ค่อนข้างที่ full item มากๆเลยนะผมสำหรับทีมนี้ ก็คร่าวๆน่าจะได้ทางด้านของธาตุแสงมืดเพิ่มเข้ามาในทีมอีกนะผมอ่ะโดยรวมแล้วผมเห็นทีมค่อนข้างที่โอเคแล้วแต่ติดปัญหาตรงที่เจสสิก้านิดนึงนะผมอ่ะปัญหาเจสสิก้าไม่ใช่อยู่ตรงที่ว่าอันนี้นะผมอ่ะซึ่งตัวของเจสสิก้ามันไม่มีความสามารถ last attack ผมแนะนำว่าถ้าอยากใช้จริงๆเปลี่ยนช่องท้ายให้เป็นทางด้านของกระเป๋านะผมมันจะสามารถยืนค้ำให้ทีมได้นิดนึงส่วนตัวนี้ถามว่า damage สามารถพึ่งได้ไหมผมมองว่าพึ่งได้แต่ damage ในปัจจุบันนี้มันตีค่อนข้างที่เบาแล้วนะผมผมแนะนำว่าเน้นสร้างกลุ่มแล้วค่อยๆเจาะจะดีกว่านะผมอ่ะเน้นเป็นช่องท้ายเป็นกระเป๋าหรือว่าจะเป็นกระดิ่งก็ได้นะผมสำหรับเกียร์ช่องท้ายส่วนทางด้านของเล่าลงเกียมถามว่ามันดีไหมผมก็มองว่าดีแหละแต่ส่วนตัวผมมองว่า มันมีค่าที่ไม่ค่อยครบเครื่องสักเท่าไหร่นะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ ส่วนเดวิมารุอ่ะถ้าจะใส่เกียร์แบบนี้ก็ไม่ว่ากันส่วนตัวผมนะผมอ่ะมันได้อ่าใช้ skill มาจากช่องท้ายแล้ว ช่องหน้าผมแนะนำว่าเกียร์เพิ่มเลือดหรือว่าเกียร์เพิ่มต้าน skill หรือไม่ว่าจะใช้เป็นเกียร์ทางด้านของไม้คทาปล่อยตัวเร็วก็ได้นะผมซึ่งเบบี้มารุค่อนข้างที่ยืนไกลพอสมควร ถ้ามันออกมาค่อนข้างที่เยอะ มันก็น่าจะช่วยทีมได้เยอะมากกว่านี้นะผมอ่ะส่วนตัวผมมองว่า หาเกียร์เพิ่มพลังชีวิต หรือไม่ก็เป็นเกียร์ปล่อยตัวเร็ว น่าจะดีกว่านี้นะผมอ่ะเหมือนกับเจสสิก้าก็ได้นะผมเจสสิก้าในโคเมนเซอร์ส่วนทีมหลักอ่ะทีมนี้ผมไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะผมเพราะว่าทีมโดยรวมของเขาค่อนข้างที่เทพอยู่แล้ว ส่วนตัวผมก็มองว่าทีมนี้ขาดแค่ทางด้านของเกียร์โจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะผมอย่างอื่นก็ค่อนข้างที่ครบเครื่องมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการรีหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผมอยู่ที่หน้าต่างกงล้ออีกเช่นเคยนะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าทีมที่สองของคลิปนี้จะเป็นใครกันก็ทีมแรกก็เป็นทางด้านของคุณหนึ่ง อี เอ นะผมอ่ะเกียร์คริสต์มาสของเขาค่อนข้างที่ full มากๆสำหรับมือใหม่นะผมที่อยากหาเกียร์ดีผมแนะนำว่าไปรอบของคริสต์มาสจะดีที่สุดนะผมอ่ะสำหรับทีมคนที่สองเป็นทางด้านของคุณบุญยภูนะผมอ่ะเลเวล ยู สี่สิบห้า เดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณบุญยภูกันเลยนะผมก็ตอนนี้เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณบุญยภูนะผมเลเวล ยู สี่สิบหก แล้วนะครับผมอ่ะสำหรับทีมนี้อาทีมเป็นยังไงบ้างโอ้โหเดี๋ยวต้องไปดูทีมป้องกันนะผมว่าเป็นยังไงสำหรับทีมนี้เน้นใช้เป็นทางด้านของเก้าดาวกับ hyper เยอะเกินไป แล้วก็การตีบวกนะผมอาการตีบวกเขาน่าจะตีบวกทางด้านของตัวตลกแม็กไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเพราะว่าทีมของเขามีแค่ Ranger ห้าตัวเองอ่ะผมแนะนำนะผมอ่ะถ้าอยากได้คำแนะนำดีๆส่วนตัวผมแนะนำว่าให้เอาเกียร์ที่ดีที่สุดใส่กับ Ranger ที่ดีที่สุด ส่วนตัวผมมองว่าทางด้านของเกียร์รองเท้าลีโอนาร์ดเลือก option แบบนี้ถูกแล้ว แต่ผมอยากให้เอารองเท้าลีโอนาร์ดไปใส่ให้กับตัวของโอลิเวอร์มากกว่านะผมเพราะว่าโอลิเวอร์น่าจะเป็นตัวแบกทีม ซึ่งเป็นทางด้านของเก้าดาวแล้วก็บวกสองด้วยผมมองว่าตัวนี้น่าจะคุ้มกว่านะผมอ่ะแล้วก็เกียร์ช่องหน้าของโอลิเวอร์ผมแนะนำว่า ให้เอาทางด้านของอ่ะตรงนี้มาเลยนะผมขโมยจากรีไวมาใส่กับโอลิเวอร์เลยนะผมส่วนเกียร์ช่องหน้าของรีไวเปลี่ยนเป็นปืน Planet Sniper ก็ได้นะผมเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่ยืนไกลอยู่แล้ว หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นธนูก็ได้ เนื่องจากเราได้ค่าพลังชีวิตจากชุดทางด้านของซานต้ามาแล้วนะผมผมก็เลยเล็งเห็นว่าอ่ะใส่เกียร์ช่องหน้าเป็นไม่ธนูก็ปืน Planet Sniper ไปเลย จะทำให้ตัวของรีไวดึงประสิทธิภาพได้มากกว่านี้นะผมอ่ะส่วนเกียร์คาถาตรงนี้ถ้าใส่ให้กับโอลิเวอร์ปุ๊บมันจะยกระดับขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะผมอ่ะถึงจะไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่มันก็ดึงประสิทธิภาพได้ค่อนข้างที่เยอะมากๆ ส่วนเกียร์ช่องท้ายชิ้นนี้ถามว่าเลือก option เป็นอะไรดี ถ้าเราเอารองเท้าลีโอนาร์ดมาใส่ให้ ผมแนะนำว่า ชิ้นนี้นะผมอ่ะเอาไปติดให้กับ Anubis เพราะว่า Anubis เป็นตัวยืนค้ำที่ค่อนข้างที่วิ่งเร็วมากๆแล้วก็ผมแนะนำว่าเอากระดิ่งจาก Anubis มาใส่ให้กับทางด้านของโอลิเวอร์นะผมอ่ะส่วนเกียร์ชิ้นนี้ทำไมผมถึงไม่แนะนำใส่ให้กับโอลิเวอร์เพราะว่าโอลิเวอร์อ่ะถ้าถามว่าเป็นตัวชนยืนค้ำให้ทีมแบบโอเคไหมผมก็มองว่าโอเคแต่ตรงนี้อ่ะถ้ามันมีความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ option ที่สี่เป็นรถแรกผมอยากให้เอาไปติดให้กับโอลิเวอร์มากกว่าเนื่องจากอะไรที่ผมอยากให้ติดให้กับโอลิเวอร์อ่าติดให้กับทางด้านของ Anubis เหตุผลหลักๆคือ Anubis มี buff วิ่งถ้าตัวนี้มันวิ่งออกมา buff หน้าป้อมได้เร็วที่สุดมันจะสามารถนำพาทีม buff วิ่งเข้าสู่ตำแหน่งได้ค่อนข้างที่เร็วนะผมอ่ะอย่างเช่นว่าถ้าใส่กับ Anubis ปุ๊บมันเดินมาถึงจุดประมาณห้าสิบจุดนะผมอ่ะมันก็จะ buff แล้วมันก็จะวิ่งแบบติดจรวดเลยจากนั้นมันก็จะ summon มันจะป่วนได้ดีกว่านี้นะผมอ่ะโดยรวมการติดเกียร์ในทีมค่อนข้างที่โอเคแล้วนะผมแนะนำว่าถ้าอยากจะปั้นจริงๆก็ปั้น Anubis ให้ max ก่อนจากนั้นตัวต่อไปที่ผมแนะนำจะปั้นก็คือทางด้านของอ่าบาวล็อกแล้วก็สำหรับตัวโคลโบในทีมนี้ผมมองว่าขาด damage หลักธาตุไม้อยู่นะผมผมแนะนำว่าให้ไปหา damage หลักธาตุไม้จากโคลโบจะดีกว่านี้ซึ่งทีมโดยรวมตอนนี้ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะผมอ่ะก็ ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับทีมนี้ก็ค่อยๆเก็บเกียร์เก็บเรนเจอร์ไปทีละนิดนะผมอ่ะอนาคตเก่งแน่นอนสำหรับทีมนี้เดี๋ยวเราไปทำการรีหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผมก็มาอยู่หน้าต่างกงล้ออีกเช่นเคยนะผมสำหรับกงล้อตะกี้ทีมตะกี้นะผมอ่ะน่าจะเป็นทีมมือใหม่แล้วก็เพิ่งเล่นด้วยไหมเพราะว่าโดยรวมแล้วการปั้นทีมหรือปั้นเรนเจอร์ค่อนข้างที่แบบไม่ค่อยตรงตามเงื่อนไขสักเท่าไหร่นะผมอย่างเช่นเอากบไปยัดตัวตลกถามว่ามันดีไหมอ่าถ้าให้ผมอธิบายตรงๆคือตัวตลกใช้ดีแต่มันจะพึ่งเกียร์ค่อนข้างที่เยอะนะผมผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่อ่ะเป็นทางด้านของคุณ อาสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลเวล แอล ยี่สิบสี่นะผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับผม
Two thousand years later.
ก็ขออภัยจริงๆด้วยนะผมอ่ะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมได้รับ add เพื่อนหรือว่าเขา add เพื่อนผมมาหรือยังเพราะว่าผมหาไม่เจอนะผมก็ขออภัยจริงๆอ่ะสำหรับทีมนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่ทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นใครกันก็สำหรับคนที่อยากจะร่วมเล่นกิจกรรมวงล้อดีๆแบบนี้นะผมก็อย่าลืม add ไอ ดี isunfunny ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาได้นะผมเพราะว่าผมจะทำการสุ่มซองทีมทุกๆอาทิตย์เลยนะผมอ่ะทีมถัดไปเป็นทางด้านของคุณวายุ ยู สี่สิบสาม นะผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณวายุกันเลยนะครับผมตอนนี้เราก็เลื่อนมาเจอทีมของคุณวายุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเลเวลก็อัพไปถึงสองเลเวลผมมองว่าค่อนข้างที่เยอะมากๆอ่ะทีมโดยรวมแล้วค่อนข้างที่เทพมากๆเลยนะผมอ่ะไม่ติดปัญหาอะไรแต่เกียร์อ่ะผมแนะนำว่าเกียร์ทางด้านของใบมะเดื่ออ่ะใส่แบบนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเกียร์ช่องกลางเขาค่อนข้างที่มีเยอะนะผมอ่ะผมก็ไม่ติดปัญหาอะไรสำหรับเกียร์ช่องกลางทีมนี้อ่ะทีมโดยรวมค่อนข้างที่เทพแล้ว ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมสำหรับทีมนี้อ่ะก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะผมสำหรับทีมนี้โอ้โห แต่ผมอยากได้เกียร์ใบมะเดื่อมากๆเลยนะผมอ่ะถ้าไม่ติดปัญหาตรงที่ว่ามันไปออก ไอ ดี เอลซ่านี่ผมแบบยิ้มเลยนะผมอ่ะสำหรับเกียร์ใบมะเดื่อถามว่าติดให้กับตัวของบาวล็อกผิดไหมผมก็มองว่าไม่ผิดเพราะว่าเขาจะใช้แค่ option แค่สามค่านะผมคือพลังชีวิตกับลดแร่แล้วก็ต้าน skill ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานที่สามารถใส่ให้กับเรนเจอร์ได้ทุกตัวเลยนะผมอ่ะก็ทำไมเขาถึงเลือกไปใส่ให้กับตัวของบาวล็อกเพราะว่าเกียร์ช่องกลางเขาค่อนข้างที่มีเยอะนะผมถ้าดูโดยรวมแล้วเกียร์ช่องกลางค่อนข้างที่มีเยอะมากๆแล้วก็ทีมค่อนข้างที่เก่งแล้วนะผมสำหรับทีมนี้อ่ะก็โอ้โหมีเกียร์ค่อนข้างที่เยอะมากๆสำหรับเกียร์อดูบิสโอ้โหมีเกียร์เจ็ดดาวให้ด้วยนะผมมีลดระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่ส่วนอดูบิสผมมองว่าเกียร์ช่องกลางใส่เป็นทางด้านของเสื้อโค้ทซันต้าดีไหมส่วนตัวผมมองว่าก็ใช้ได้นะผมอ่ะพอแก้ขัดได้แล้วก็ถูกๆถ่ายๆได้ประมาณนึงแต่ส่วนตัวแล้วถ้าปั้นอดูบิส max สำหรับทีมนี้ผมมองว่าเขาไม่น่าจะปั้นอดูบิสไหมหรือว่าเขาจะปั้นเป็นทางด้านของบาวล็อกก่อนนะอันนี้ผมน่าจะเดาประมาณนี้ละกันส่วนทีมนี้โดยรวมแล้วค่อนข้างที่เทพมากๆแล้วนะผมไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนเพราะว่าเขามีทางด้านของ damage แสงมืดแล้วก็มีตัวยืนค้ำแสงมืดมีตัวบินตัวป่วนด้วยนะผมสำหรับตัวนี้ค่อนข้างที่เกรียนมากๆเลยสำหรับไอตัวของแซลลี่ซันต้าจิ๋วนะผมส่วนมากมันจะตีป้อมไม่แรงนะผมแต่มันเกรียนตรงที่ว่ามันเปลี่ยนร่างนะผมอ่ะผมก็เจอมากับตัวเหมือนกันแต่มันก็ถ้ามันสร้างกลุ่มได้มันก็ตีป้อมหนักเหมือนกันนะผมสำหรับตัวนี้อาทีมโดยรวมแล้วค่อนข้างที่เทพมากๆเหลือแค่หาตัวเสริมแสงมืดให้ได้เยอะกว่านี้นะผมเพราะว่าทีมโดยรวมผมมองอนาคตค่อนข้างที่เก่งมากๆแล้วนะผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับทีมของคุณบาวายุนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการหมุนกงล้อหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผมก็มาอยู่ที่หน้าต่างกงล้ออีกเช่นเคยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าทีมที่สี่จะเป็นทีมของใครกันนะผมอ่ะก็เรามาลุ้นกันเลยขอเลเวลน้อยๆหน่อยนะผมเพราะว่าทีมของคุณวายุอ่ะผมมองว่าน่าจะเทพในระดับหนึ่งแล้วนะผมมาจะเป็นใครกัน ก็แต่ละคนที่ได้ออกคลิปวันนี้นะผมมีแต่คนที่เคยออกมาถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น อี พี แรกๆเลยนะผมอ่ะก็คนที่สี่เป็นทางด้านของคุณ Yes No I O K นะผมอ่ะทีมนี้ก็เคยออกมาแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณ Yes No I O K กันเลยนะผมอ่ะก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะถ้าจะไม่ผิดเคยออกไปน่าจะประมาณไม่ อี พี ที่สามก็ อี พี ที่สี่นะผมสำหรับทีมนี้โอ้โหพัฒนาทีมน่าจะเห็นได้ชัดไหมอ่ะทีมป้องกันเขาน่าจะแบบอ่ะทำไมเขาถึงตั้งแบบนี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมอายุกิวของ แอล อาร์ จี นะผมอ่ะก็ค่อนข้างที่ตึงเหมือนกันสำหรับกิวสาขานี้โดยรวมแล้วทีมนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะก็ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ทีมหลักเป็นทีมอะไรนะผมอ่ะก็น่าจะประมาณทีมนี้ไหมใช้แค่เรนเจอร์ห้าตัวผมมองว่าน่าจะประมาณนี้แหละส่วนเกียร์ทำไมเขาถึงเอาทางด้านของธนูไปติดให้กับดาวินชีอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจงใจที่จะทำแบบดาวินชีให้ก๊อปป่วนเยอะๆไหมหรือว่าเป็นยังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันผมอ่ะส่วนตัว ผมอยากให้เอาทางด้านของธนูมาติดให้กับเอมิเลียมากกว่า แต่เขาน่าจะชื่นชอบดาวินชีเป็นพิเศษไหม เขาก็เลยเอามาติดนะผม อันนี้ผมก็ไม่ติดขัดปัญหาอะไรทำไมเอมิเลียเขาถึงเลือกใส่เกียร์ชิ้นนี้ อ่ะหนึ่งเหตุผลหลักๆคือเอมิเลียตอนนี้มันยังไม่โดน nerf ค่าหลบ skill นะผมมันก็เลยสามารถใส่เกียร์ช่องท้ายเป็นอะไรก็ได้อ่ะตอนนี้ยังใส่ได้อยู่แต่ผมแนะนำว่าถ้าอยากจะใช้แบบระยะยาวจริงๆนะผมอ่ะเกียร์ช่องหน้าของเอมิเลียใส่เป็นไม้คทาปล่อยตัวไวดีกว่านะผมแล้วก็ช่องท้ายใส่เป็นกระเป๋าดีกว่าเพื่อในอนาคตไว้นะครับผมอ่ะเพื่อในอนาคตไว้ประมาณนึงแบบอ่าเอมิเลียถูก nerf ค่าหลบ skill ลงปุ๊บ เดี๋ยวจะเสียเวลามาเปลี่ยนเกียร์อีกนะผมอ่ะก็ถ้าใส่ไม้คทารองเท้ากระเป๋า ถามว่ามันยืนได้ไหมผมมองว่ามันยืนได้แบบดีมากๆเลย damage ก็ช่วยทีมได้แล้วก็การปล่อยตัวก็จะช่วยทีมได้อีกหนึ่งระดับเลยนะผมเพราะว่าเขาใช้ Ranger แค่ห้าตัวอ่ะผมก็แนะนำว่าถ้าไม่ไม้คทาแห่งเกียรติยศก็เป็นทางด้านของไม้คทามนต์ดำก็ได้นะผมสำหรับเกียร์ช่องหน้า ถามว่าใส่เกียร์ชิ้นนี้ดีไหมผมก็มองว่าดีแต่มันจะติดปัญหาตรงที่ว่าอ่า Ranger ตัวนี้มันเป็นทาง damage แบบจ๋าๆเลยนะผมอ่าถ้าไม่ใส่แบบเกียร์ช่องหน้าที่มีพลังเวทโจมตี มันก็อาจจะลดประสิทธิภาพลงไปอ่าถามว่าใส่เกียร์ช่องท้ายเพิ่มพลังเวทโจมตีเสริมแบบแทนเกียร์ช่องหน้าได้ไหมมันก็ได้นะผมอ่าแต่มันจะไม่ค่อยแบบดีเทียบเท่ากับเกียร์ช่องหน้าอ่ะไม่เชื่อลองไปทดสอบดูนะผมถ้าไม่เชื่อผมก็ลองไปทดสอบได้ว่าระหว่างเกียร์ช่องหน้ากับเกียร์ช่องท้ายถ้าแบบเราใส่พลังเวทเท่าๆกันอันไหนจะหนักกว่าสามารถไปทดสอบได้นะผมอ่ะสำหรับตรงนี้ ส่วนเนื้อหาเกมเล็กๆน้อยๆมันก็มีอยู่นิดนึงนะผมอดูบิสโอ้โหตัวนี้ผมอยากได้มากๆเลยนะผมแล้วก็เกียร์เขาก็ค่อนข้างที่สุดมากๆน่าจะเลือก option เป็นลดแลกกับพลังชีวิตนะผมอ่ะก็ถ้าให้ผมแนะนำค่าค่าของเกียร์นะผมมาก็ไม่แบบ ไม่ลดแลกก็พลังชีวิตอันนี้ก็ดีแล้วนะผมส่วนเกียร์ช่องกลางก็อ่าแล้วแต่ตามใจชอบเลยนะผมเพราะว่าค่าเกียร์ประมาณนี้ก็โอเคแล้วทีมโดยรวมค่อนข้างที่โอเคมากๆเลยนะผมครับทีมนี้ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการรีหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผม ก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าต่างกงล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ออกคลิปใน part นี้หรือว่ายังไม่ค่อยมีดวงในการออกคลิปใน part นี้ก็ยังมี อี พี ถัดๆไปนะผมเพราะว่าผมไม่ล้มเลิก อี พี นี้แน่นอนผมจะสานต่อไปแบบยาวๆเลยนะผมอาจจะมีแบบถึง หนึ่งพัน อี พี ก็ได้นะผมอ่ะใครจะไปรู้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่ทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นใครกันมาก็ขอคุณที่เลเวลน้อยๆหน่อยได้ไหม โอ้โห เลเวลนี้แบบอ่า เทน Hunter แอล เจ็ดสิบห้า นะผมอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะมีไหมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมกันเลยนะครับผมก็ขออภัยด้วยจริงๆนะผมอ่ะซึ่งผมหาไม่เจอจริงๆก็ไม่รู้ว่า ผมไม่ได้ add เพื่อนหรือว่าเขาไม่ได้ add เพื่อนผมอันนี้ก็ไม่รู้นะผมอ่ะหรือว่าเขา add ผิด ไอ ดี อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมสำหรับใครที่อยากออกคลิปจริงๆก็อย่าลืม add ไอ ดี มานะผมอ่ะผมย้ำอีกทีว่า ไอ ดี isunfunny ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะผมสามารถ add เข้ามาได้เดี๋ยวผมไปรับเองนะผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่ทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมคนไหนกันสำหรับใครนะผมอ่ะที่อยากแบบยังอยากที่จะออกคลิปอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมอ่ะก็เป็นทางด้านของคุณน่าจะเป็นคุณไนท์ไหมอ่าสำหรับทีมนี้ น่าจะเป็นอ่ะเดี๋ยวคร่าวๆว่าน่าจะเป็นคุณทางด้านของ นิกนะผมอ่ะคุณนิกเลเวล ยู ยี่สิบสองนะผมอ่ะไม่ใช่ ยู ยี่สิบสอง ยู สี่สิบสองนะผมอ่ะผมก็ดูผิดอ่ะก็ขออภัยจริงๆเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมกันเลยนะผมอ่ะ
Two thousand years later.
อ่ะก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมน่าจะอ่านว่าคุณนิกไหมอันนี้ก็ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยจริงๆด้วยนะผมอ่ะสำหรับทีมของคุณนิกยี่สิบสอง ยู กิวสาขาเล่มผมด้วยนะผมอ่ะโอ้โห ทีมโดยรวมก็ค่อนข้างที่เทพแล้วนะผมอ่ะสำหรับทีมนี้ ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมเพราะว่าการใส่เกียร์ของเขาค่อนข้างที่ตรงเป๊ะสำหรับเอมิเลียก็เหมือนกันนะผมผมก็ได้บอกไปหลายคลิปแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่ช่องท้ายเป็นทางด้านของหลบ skill เพราะว่ายังมีทางด้านของหลบ skill แบบเป็นค่าแฝงอยู่นะผมทำให้ตัวของเอมิเลียสามารถยืนค้ำให้ทีมได้อะสำหรับเกียร์ชิ้นนี้นะผมโอ้โหผมมองแล้วแบบ ขัดตามากๆแต่ชิ้นนี้ถามว่าใช้งานได้ไหมผมก็มองว่าใช้งานได้ถ้าเลือกช่องกลางเป็นค่าที่ดีๆหน่อยนะผมอ่ะสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นะผมอ่ะเขาก็มาติดให้กับตัวของเอเลนก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วทีมโดยรวมค่อนข้างที่เทพมากๆนะผมอ่ะติดปัญหาหนึ่งอย่างนะผมมีทางด้านของบาวไฟอ่ะทำไมเขาถึงเอาเกียร์ดีๆติดให้กับบาวไฟอันนี้ อ่ะถ้าเป็นแบบเอาที่ผมพูดตรงๆน่าจะเป็นทางด้านของความชอบส่วนตัวไหมเพราะว่าถ้าไม่ชอบจริงๆเขาไม่เอาเกียร์ดีๆยัดใส่ให้กับตัวของบาวไฟหรอกนะผมอ่ะก็ถ้าเอาจริงๆเกียร์ที่แบบใส่ให้กับบาวไฟอาจจะเอามาติดให้กับตัวอื่นก็ได้ในทีมอ่ะเช่นเอาไปติดให้กับตัวแบบ โอ้โหอันนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะผมครับทีมนี้ก็แล้วแต่ทีมเขาเลยนะผมว่าเขาจะติดเกียร์ยังไงส่วนทางด้านของดาวินชีอ่ะดาวินชีเขาใส่เป็นช่องท้ายเป็นแม่นยำทักษะหลบ skill เคลื่อนที่ช่องหน้าก็เลยใช้เป็นออก skill อ่ะก็ ใส่แบบนี้ถามว่ามันโอเคไหมผมก็มองว่าได้แหละแต่ถ้าอยากให้มันแบบ อ่าแบบดึงประสิทธิภาพได้มากกว่านี้ผมแนะนำว่า แบบนี้เลยนะผมอ่ะไม้คทารองเท้าแล้วก็กระเป๋าเพราะว่าช่องท้ายเขาน่าจะมีแบบกระดิ่งไม่พอไหมหรือว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเพราะว่าทีมของเขาค่อนข้างที่เทพในระดับหนึ่งแล้วผมว่าน่าจะจบเพชรหนึ่งนะผมสำหรับทีมนี้มา ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับทีมนี้เดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมก็มาอยู่ที่กงล้ออีกเช่นเคยสำหรับทีมนี้ก็น่าจะเป็นทีมของอ่ะทีมสุดท้ายของคลิปนี้เลยละกันนะผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปกว่านี้นะผมตอนผมอัดก็ปาปาไปเกือบชั่วโมงแล้วนะผมมาเดี๋ยวเรามาทำการรีหาทีมกันเลยนะผมว่าจะเป็นใครกันสำหรับทีม สุดท้ายของคลิปนี้นะผมอ่ะเป็นทีมของ คุณมากิมะเลเวล ยู สามสิบสองครับผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณมากิมะกันเลยนะผมอ่ะก็เลื่อนมาเจอทีมของคุณมากิมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็น่าจะเป็นทีมนี้ไหมสำหรับทีมของคุณมากิมะนะผมอ่ะสำหรับทีมนี้โอ้โหเปิดมาลีกค่อนข้างที่จะจมเลยนะผมอ่ะสาเหตุอะไรที่ทำให้ลีกจมเดี๋ยวผมมาบอกนะผมแล้วก็มาอธิบายในคลิปนี้เลยแล้วกันว่าอ่ะมีเหตุผลอะไรบ้างทำไมเรนเจอร์แบบตัวอย่างโหดเลยทำไมอยู่ลีกต่ำนะผมอ่ะปัญหาไม่ใช่อยู่ที่ว่าทีมไม่เก่งนะผมอ่ะติดปัญหาตรงที่ว่าเกียร์อ่ะเกียร์ติดผิดเล็กๆน้อยๆนะผมมันสามารถส่งผลทำให้ลีกจมได้ส่วนตัวผมแนะนำว่าให้เอาเซตของอ่าบาวมายากลนะผมอย่างเช่นอ่ารองเท้าลีโอนาร์ดกับเกียร์ช่องหน้ามาติดให้กับทางด้านของเอเลนอ่ะผมมองว่าถ้าติดให้กับเอเลนมันจะดึงประสิทธิภาพได้มากกว่านี้นะผมแล้วก็น่าจะดึงลีกให้ค่อนข้างที่สูงมากๆส่วนทางด้านของตัวบินทำไมเขาถึงใช้เป็นร่าง hyper อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะผมสำหรับอาริเชียเตอร์ใช้ร่าง hyper ถามว่ามันดีไหมผมก็มองว่าดีแต่มันจะติดปัญหาตรงที่ว่า cooldown เรนเจอร์จะค่อนข้างที่นานเดี๋ยวผมพาไปดูนะผมว่า cooldown เรนเจอร์มันประมาณเท่าไหร่สิบเจ็ดวิเลยนะผมสำหรับร่าง hyper แล้วก็สำหรับความสามารถตรงนี้ถามว่ามันดีไหมผมก็มองว่าดีแหละแต่ถ้ามันปล่อยแบบค่อนข้างที่ช้ามันจะไม่ค่อยกดดันทีมฝั่งตรงข้ามได้ดีนะผมผมแนะนำว่าไปใช้ร่าง ultra จะดีกว่านี้สำหรับตัวของอลิเชเตอร์นะผมอ่ะแล้วก็เอมเลียถามว่าติดแบบนี้ดีได้ไหมอ่ะได้นะผมอ่ะตีเกียร์แบบนี้ผมไม่ว่าส่วนเอเลนอ่ะก็ผมขอแนะนำจริงๆจังๆเลยนะผมคือช่องท้ายถ้าอยากใส่เกียร์ชิ้นนี้ผมก็ไม่ว่ากันส่วนช่องกลางผมแนะนำว่าให้ขโมยมาจากมายากลช่องหน้าก็ขโมยมาจากมายากลเลยนะผมส่วนตัวของมายากลจะติดเกียร์แบบไหนให้กับมันดีติดค้อนรองเท้ากระเป๋านะผมผมแนะนำว่าค้อนรองเท้ากระเป๋าก็ได้แล้วเพราะว่าเรนเจอร์ตัวนี้ถามว่ามันแบกทีมได้ไหมมันแบกได้นะผมแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าแร่มันใช้เยอะมันจะไม่ค่อยดึงอ่าแบบประสิทธิภาพให้แบบออกมาแบบเต็มที่นะผมอ่ะส่วนทางด้านของเบมี่มารุถามว่าติดเกียร์แบบนี้ได้ไหมอ่ะเกียร์ช่องหน้าชิ้นนี้ถามว่ามันใช้งานดีไหมผมก็มองว่ามันพอแก้ขัดได้นะผมอ่ะส่วนตัวผมแนะนำว่าถ้าจะใช้เกียร์ชิ้นนี้ไปใช้ไม้คทาแห่งเกียรติยศหรือไม่ก็เป็นทางด้านของไม้คทามนต์ดำนะผมอ่ะถ้าทีมนี้ใช้ไม้คทามนต์ดำมันจะรีดเค้นประสิทธิภาพเบมิมารุได้สูงกว่านี้นะผมหนึ่งคือเบมิมารุจะหลบ skill พื้นฐานสูงต้าน skill ค่อนข้างที่สูงแล้วก็จะยืนให้ทีมได้ค่อนข้างที่นานเกียร์ชิ้นอื่นไม่มีปัญหาอะไรนะผมสำหรับตัวนี้อ่ะทีมสองใช้ดาวินชีเป็นร่าง ultra โอเคแล้วนะผมส่วนเกียร์ผมแนะนำว่าช่องหน้าเป็นไม้คทาปล่อยตัวเร็วหรือว่าไม้คทาแห่งเกียรติยศอ่ะช่องกลางเป็นรองเท้าช่องท้ายเป็นกระเป๋าถูกแล้วนะผมน่าจะแบบดันลีกขึ้นไปให้สูงกว่านี้ได้ผมมองว่าเขาน่าจะจบประมาณทองหนึ่งนะผมอ่ะก็น่าจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าติดเกียร์แบบที่ผมบอกไปปุ๊บอ่ะจากทีมที่ยืนประมาณแถวแถวทองหนึ่งน่าจะยืนระดับเพชรสองได้นะผมถ้าขยันตีก็ประมาณนี้แล้วกันทีมโดยรวมค่อนข้างที่โอเคแล้วนะผมอ่ะแต่ติดปัญหาตรงที่ว่า การติดเกียร์นะผมติดผิดเล็กๆน้อยๆก็สามารถส่งผลให้ทีมได้อะยกตัวอย่างให้เช่น ไอ ดี Alice ผมละกัน อ่า ไอ ดี ทางด้านของ Elsa ผมละกัน ไอ ดี Elsa ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่น การติดเกียร์ก็สเปะสปะมาก เพราะว่าผมแทบจะไม่มีเวลาในการเข้าไปติดเกียร์เลยนะผมอ่ะถ้าผมมีเวลาเยอะกว่านี้ผมอาจจะเอาไปติดเกียร์อะไรก็ได้ และอาจจะยกระดับทีมให้ก็ได้นะผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมนี้นะผมอ่ะก็สำหรับใครนะผมที่ เริ่มเล่นใหม่และหา ไอ ดี ยังไม่ได้ผมแนะนำเลยนะผมร้าน Happy Shop เพราะว่าช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างที่เยอะนะผมอ่ะก็มีทางด้านของเหมืองนะผมอ่ะเหมืองทองเหมืองเพชรแล้วก็เหมืองพลอยนะผมซึ่งน่าจะเป็นระบบใหม่ของแอดมินเขาไหมเขาน่าจะเพิ่มเข้ามานะผมหรือว่าใครที่ไม่สนใจระบบเหมืองก็ สนใจอาจจะไปสนใจแบบ ไอ ดี ไก่บี้ไก่ตั๋วหรือว่าไก่เอเลนรีไวอ่ะพวกนี้ก็มีค่อนข้างที่เยอะเลยนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่ะสำหรับใครที่อยากออกคลิปใน อี พี ถัดๆไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อแล้วก็อ่า เลเวลในเกมมาได้นะผมแล้วก็อย่าลืมแอด ไอ ดี isunfunny ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาด้วยเพราะว่ามีหลายคนที่ไม่ได้แอด ไอ ดี นี้มานะผมอ่ะก็ ก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนละกันเพราะว่าตอนที่ผมรับเพื่อนก็อาจจะมีการแบบช้าเล็กน้อยนะผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ